ก็ขอเจริญพรญาติโยม FC ผู้ที่ติดตามอยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับแม่ชีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเล่ายามเย็นนะคะ ซึ่งก็จะได้หยิบยกเอาคำถามหรือคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะคะ มาตอบคำถามให้ญาติโยม FC ผู้ติดตามทางบ้านได้รับชมรับฟังนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มีสาระหรือมีประโยชน์อะไรนักหรอกแต่ว่า ถือว่าชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความคลายเครียดในระหว่างที่เสร็จภารกิจจากการทำงานก็แล้วกันนะคะ ก็อาจจะมีคำถามน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งของ FC ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า จากคลิปก่อนนะคะ ที่แม่ชีมาเล่าเรื่องว่าเหตุใดหนอแม่ชีถึงได้มาบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ หลังจากที่เล่าไปความยาวสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะมีท่านผู้ชมสังเกตเห็นได้ว่า ทำไมแม่ชีถึงสักคิ้วดัดฟันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ แม่ชีก็สามารถตอบได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ ซึ่งแม่ชีก็ถือว่ามันเป็นคำถามที่น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เหตุผลว่าทำไมแม่ชีถึง สักคิ้วดัดฟันนะคะ ก็คือ สมัยที่แม่ชีเป็นโยม หรือเป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ แม่ชีก็คือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่มีความอยากสวยอยากงามเหมือน หลายๆคนนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ก็คือความงามนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงนะคะ ถึงแม้ว่าเกิดมาเราจะมีหน้าตาไม่ค่อยสวยงาม ก็ช่างนะคะ แต่ก็ยังอยากงามอยู่ดีนะคะ อันนี้คือเอาจริงๆตรงๆเลยนะคะ ทำไมถึงสักคิ้วนะหรอ ก็คือ สมัยที่แม่ชียังทำงานอยู่นะคะ ก็ไปเห็นพี่ๆนะคะ ช่วงนั้นเขาฮิตสักคิ้ว3มิติ ฮิตทำคิ้วสไลด์กันนะคะ ซึ่ง แม่ชีก็เห็นพี่คนนึงนะคะ เขาทำมา อุ๊ยทำไมพี่เขาทำมาแล้วคิ้วเขาสวยจังเลย แม่ชีก็รู้สึกว่าอยากทำบ้าง ก็ได้ไปสอบถามพี่เขาว่า สักคิ้วราคาเท่าไหร่ แล้วทำที่ไหนนะคะ พอพี่ๆเขาแจ้งราคามานะคะ แล้วก็บอกว่าสักที่นู่นที่นี่นะคะ แม่ชีก็ได้ข้อมูลแล้วแม่ชีก็ไปทำนะคะ เพราะว่าแม่ชีเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เวลาไปทำงานนี่ก็จะเสียเวลาอยู่กับการแต่งหน้ามากพอสมควร เพราะว่าแม่ชีแต่งหน้าไม่เก่ง แล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยเป็น แต่ก็คือ คิ้วนี่ก็จะเขียนไม่เท่ากันนะคะ และสิ่งหนึ่งที่แม่ชีไม่เคยทำได้สำเร็จเลยคือการกรีดตาหรือกรีดอายไลเนอร์ แม่ชีทำไม่เป็นนะคะ อย่าง ใส่ขนตาปลอม <laughs> แม่ชีก็ทำไม่เป็นนะคะแม่ชีก็ทำได้แค่ทาครีมทาแป้งตลับ อาจจะมีทาตาบ้างนิดหน่อยทาปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า แม่ชีทำออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวยก็เห็นเขาไปทำมาเอ้ยมัน ทำมาแล้วมันไม่ต้องเสียเวลามานั่งเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าแม่ชีไม่ได้เป็นคนรักสวยรักงามแต่ว่าก็อยากสวยอยากงามอยู่เป็นบางครั้งนะคะก็คือว่า มันไม่ต้องมาเสียเวลาเขียนคิ้วนะคะ ก็อย่างว่าค่ะอยากงามถึงแม้ว่าตัวเราเองจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็เห็นเขาทำมาสวยทำมาแล้วดูดีแล้วก็เหมือนอยากดูดีอยากสวยอยากงามเหมือนเขาบ้างนะคะ ก็เลยไปทำมาเพราะฉะนั้นเรื่องคิ้วนะคะก็ผ่านไปนะคะก็เป็นเรื่องของเหล็กดัดฟันเหล็กดัดฟันนั้นแม่ชีก็ดัดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาบวชแล้วนะคะแต่ว่าในเมื่อมาบวชแล้วจะถอดก็ไม่ได้ก็ต้องทำต่อไปให้มันเสร็จสิ้นตามกระบวนการซึ่งคุณหมอก็บอกว่าก็คงอีกไม่นานก็คงจะได้ถอดเหล็กแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องการบวชเรื่อง สักคิ้วหรือดัดฟันก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการบวชอะไรนะคะเพราะว่าการที่แม่ชีมาบวชนะคะแม่ชีก็มาบวชที่ใจนะคะไม่ได้มาบวชที่คิ้วนะคะ ไม่ได้มาบวชที่คิ้วหรือเหล็กดัดฟันนะคะเรามาบวชที่ใจนะคะใจเราอยากบวชเราถึงมาบวชนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็ ต่างกันอยู่เมื่อนึกถึงอดีตย้อนไปนะคะคือเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าอยากสวยอยากงามเหมือนผู้หญิงทั่วไปแต่พอตอนที่เข้ามาบวชแล้วนะคะรู้สึกว่าความสวยความงามมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าผมก็โกนทิ้งไปแล้ว หน้าตาก็ไม่ได้แต่งก็คือทุกอย่างเป็นของจริงนะคะหน้าสดนะคะ ไม่รู้จะสวยให้ใครดูนะ <laughs> ที่วัดก็คงไม่มีใครดูนะคะเราก็ มาอยู่จุดนี้แล้วความสวยความงามก็ละทิ้งไปนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึง ตอนมาบวชใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยแม่ชีทั้งเขียนคิ้วทั้งเขียนคิ้วทั้ง ปากชมพูซึ่ง ปากชมพูนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าแม่ชีทาลิปสติกแต่จริงๆแล้วแม่ชีไม่ได้ทานะคะก็คือไอตอนที่ไปทำคิ้วนะคะเราก็ทำปากชมพูมาด้วย <laughs> ร้านเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าแม่ชีเป็นคนที่แบบว่าบางทีทาลิปไปแล้วไปทานข้าวลิปมัน เลอะมันอะไรอ่ะมันหลุดออกแล้วเราก็ต้องเติมใหม่แล้วแม่ชีเป็นคนไม่ชอบวุ่นวายอยู่กับการแต่งหน้าก็ ทำปากทำคิ้วเลย ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้สีมันก็ซีดจางลงไปเยอะแล้วนะคะไม่เหมือนตอนที่มาใหม่ๆซึ่งสีปากมันจะเข้มกว่านี้ แต่ตอนนี้มันสีมันก็ได้จืดจางไปบ้างแล้วนะคะ คิ้วก็ ก็ <laughs> อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะตอนมาแรกๆก็ตอนที่โกนขนคิ้วออกก็ตกใจตัวเองเหมือนกันเพราะมันเป็นรอยสักคิ้วสไลด์นะคะ ซึ่งตอนนั้นไปทำมาราคาประมาณ 1,900 กว่าบาทนะคะตอนนั้นกำลังฮิตค่ะ สักได้3 วันแล้วมันก็จะค่อยๆลอกไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ชีทำมาก็จะมีเท่านี้นะคะก็คือทำคิ้วแล้วก็ทำ ปากชมพูแล้วก็มีดัดฟันแค่นี้นะคะนอกนั้นก็คือของจริงทุกอย่าง ก็คือ พอมาคิดย้อนหลังไปไอ้ที่เราทำมาทุกอย่างมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ความสวยความงามเลยในการอยู่ที่นี่นะคะสำหรับคำถามนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะถือว่าเป็นคำถามถามเพื่อความบันเทิงนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าได้เครียดอย่าได้ซีเรียสกับคำพูดของแม่ชีนะคะไม่ว่าแม่ชีจะพูดคุยอะไรไปก็ให้คิดว่าเป็นเรื่องผ่อนคลายสนุกสนานไปนะคะไม่อยากให้ เป็นกระแสดราม่าหรือไม่อยากให้เก็บไปคิดจนเครียดเกินไปหรือซีเรียสกับเรื่องบางเรื่องเกินไปนะคะเพราะว่า หากท่านคิดคนซีเรียสก็คือท่านเองนะคะไม่ใช่แม่ชีนะคะว่าแม่ชีไม่ได้คิดอะไรนะคะก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าการที่มาบวชนี่คือเรามาบวชที่ใจนะคะไม่ได้มาบวชที่คิ้วหรือเหล็กดัดฟันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง นอกกรอบไปแล้วสำหรับเราตอนนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามา โดยที่เราได้ทำมาก่อนที่เราจะเข้ามาบวชแล้วนะคะ สำหรับวันนี้อาจจะคุยไม่นานนะคะเนื่องจากว่าได้เวลาฟอกไตให้แม่ชีใหญ่แล้วนะคะซึ่ง1วันจะทำการฟอกไต4ครั้งนะคะ ก็คือ ช่วง6 โมงเช้าช่วงเที่ยงช่วง6 โมงเย็นแล้วก็เที่ยงคืนนะคะแต่ละรอบใช้เวลาในการฟอกประมาณ1ชั่วโมงนะคะถ้าฟอกเที่ยงคืนก็จะเสร็จประมาณตี 1นะคะ หรือบางครั้งถ้ามีธุระต้องไปที่อื่นแม่ชีก็อาจจะตื่นเร็วหน่อยก็อาจจะฟอก เร็วขึ้นก็คือ จาก6 โมงก็อาจจะเป็นฟอกตี 5แล้วก็เสร็จ6 โมงหลังจากนั้นเราก็จะไปธุระแต่เช้าอย่างเช่นวันไหนหมอนัดอย่างเงี้ยเราต้องฟอกเร็วขึ้นนะคะ ก็คือระยะห่างแต่ละช่วงก็คือห่างกัน อย่างเร็วก็4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงได้นะคะแต่ว่าไม่เกิน6 ชั่วโมงนะคะ ก็มันเป็นกิจวัตรเป็นสิ่งที่แม่ชีต้องทำเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องทำแผลล้างแผลให้แม่ชีใหญ่ด้วยทุกวันนะคะตอนนี้สุขภาพของท่านก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะกว่าแต่ก่อนแล้วก็เมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้เลยนะคะ จะขึ้นรถทีก็ต้อง แบกต้องหามกันนะคะเวลา จะขับถ่ายเนี่ยต้องใช้แพมเพิร์สนะคะตอนนี้ท่านก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำเองได้แล้วแต่ต้องใช้ไม้สี่ขาเป็นตัวค้ำเดินนะคะ เหมือนที่เห็นในคลิปท้ายๆคลิปที่ไปหาหน่อไม้นะคะ ท่านยังไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองก็ขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกันโดยสายเลือดแต่ความห่วงใยก็ยังมีให้กันเสมอก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ โยมพี่อีกสองท่านนะคะ ที่ส่งนมนะคะ นมผงมาให้หลวงตาให้พระอาจารย์ให้ แล้วก็ให้แม่ชีใหญ่ด้วยนะคะ ที่เป็นนม บำรุงคนสูงอายุนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ก็ขอให้ โยมพี่ทั้งสองนั้นนะคะ ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อโยมพี่สมจินทนากับโยมพี่วรัญชัยนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้โยมพี่ทั้งสอง แล้วก็ FC ญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมแม่ชีอยู่นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากจากอุปสรรคและอันตรายทั้งปวงนะคะ ไม่ว่าจะทำ กิจการงานใดค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไปที่ไหนก็ขอให้พบแต่คนดีๆ เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ชีก็ต้องขอลาญาติโยมทางบ้านท่านผู้ชมที่ติดตาม FC ทุกท่านไปก่อน แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจริญพรค่ะ